ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำการใช้งานสำหรับ User ของกลุ่มนะครับ หรือกปศนะครับกลุ่มพัฒนาการศึกษานะครับสำหรับ ระบบ การแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียนนะครับในสังกัดสปปศรีสะเกษเขตสามนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่ลิงก์หลักของระบบนะครับให้เราไปที่เมนูเข้าสู่ระบบด้านซ้ายมือนะครับ แล้วเลื่อนไปที่ระบบ กลุ่มโรงเรียนนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้ท่านได้บันทึกนะครับ User กับ Password ที่ได้รับจากส่วนกลางนะครับจากนั้นก็คลิกตกลงนะครับตรงนี้ก็จะเป็น Admin Group นะครับจากนั้นคลิกตกลงครับ ถ้ารหัสผ่านถูกต้องนะครับก็จะนำท่านเข้าสู่ในส่วนของระบบด้านในกลุ่มนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ข้อมูลนะครับโรงเรียนในกลุ่มนะครับอันนี้ยกตัวอย่างเช่น ในกลุ่มโรงเรียนเมืองขุขันธ์นะครับก็จะมี โรงเรียนในกลุ่มนะครับ ก็จะมีข้อมูลนะครับทั้ง User และ Password ของโรงเรียนในกลุ่ม นะครับ มีการรายงานการลงทะเบียนนะครับว่า แต่ละโรงเรียนเนี่ยนะครับได้สมัครกี่กิจกรรมมีครูกี่คนนักเรียนกี่คน นะครับแล้วก็มีสรุปลงทะเบียนให้นะครับว่าโรงเรียนไหนในกลุ่มนะครับว่าได้สมัครกิจกรรมอะไร นะครับบ้างนะครับก็เป็นการ checklist ในกลุ่มนะครับ สำหรับ User ของกลุ่มนี้นะครับก็จะเป็นการ report ข้อมูลอย่างเดียวนะครับ ยังไม่ได้ให้สิทธิ์ในการเพิ่มแก้ไขข้อมูลอะไรนะครับการเพิ่มและการแก้ไขข้อมูลนะครับเราให้สิทธิ์กับโรงเรียนโดยตรงนะครับเพราะว่าโรงเรียนจะมีข้อมูลนักเรียนโดยตรงนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ user กลุ่มโรงเรียนนะครับส่วนอื่นก็เช่นกันนะครับ ในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับเกียรติบัตรนะครับแล้วก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้สั้นๆเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ